อยากรู้เลย ว่ามันคืออาชีพอะไร ใช่ มันคือเทรดเดอร์ เทรดเดอร์เนี่ยใครๆก็บอกว่าแม่งง่าย ง่ายจนทุกคนแม่งอยากเข้ามาลอง ไม่ต้องสัมภาษณ์ ไม่ต้องซื้อเครื่องจักร ไม่ต้องเช่าหน้าร้าน ไม่ต้องมีใบปริญญา คุณแค่กด buy กด sell แค่นี้ก็ทำตังค์ได้ละ ง่ายไหม ง่ายเนาะ ใช่ป่ะ แต่วันหนึ่งไอ้ตัวเลขสีเขียวของคุณน่ะแม่งเริ่มกลายเป็นสีแดง พอร์ตคุณกำลังจะระเบิด คุณเริ่มปิดมือถือ คุณเริ่มเดินเข้าห้องน้ำ มองตัวเองในกระจก คุณจะได้ยินเสียงเล็กๆ ในหัวของคุณเนี่ย กูทำอะไรผิดไปวะ กูโง่หรือเปล่า มันไม่มีใครกล้าบอกคุณหรอกครับ ว่าอาชีพการเทรดมันง่าย มันง่ายจริงนะสำหรับคนที่อยากเจ๊ง ผมก็ไม่ใช่กูรู ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ที่เคยเชื่อว่าการเทรดมันง่าย จนกระทั่ง มันลากเงินในบัญชีของผมไปเกือบหมดเลย ตอนนั้นนะผมผมรู้ตัวเองเลย ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดของตลาดเนี้ยแม่งคือการหมดตัว ส่วนสิ่งที่ยากที่สุด แม่งคือการอยู่รอด ก็ยอมรับว่าคุณไม่ใช่คนที่พิเศษสำหรับตลาดนี้ ผมเชื่อนะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ยังโกหกตัวเองอยู่ ยังอยากโชว์ ยังอยากอวด ยังอยากเอาคืนตลาด คนที่รอดได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะเขารู้สูตรนะ แต่เป็นคนที่เขายอมรับความจริง ระบบที่ดีที่สุดในโลกเหรอ อย่าไปหาเลย ไม่มีหรอก อย่าไปตามหาเลยจอกศักดิ์สิทธิ์ เอาที่เข้ากับจริตตัวเอง แล้วคุณฝึกฝนไปซ้ำๆซ้ำๆ เดี๋ยวคุณก็เก่งขึ้น วันนี้คุณเลือกแบบไหน คุณลองถามตัวเองดูนะ ไม่ต้องตอบผมหรอก คุณเข้าไม้เพราะอะไร มีเหตุผลไหม หรือเป็นเพราะอยากลบคำสบประมาทของตัวเอง อาชีพนี้นะ ผมจะบอกให้ แม่งไม่ได้สร้างคนรวยหรอก แต่มันสร้างคนที่ยอมรับความจริง ผมไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อปลอบใจคุณนะ ผมแค่มาบอกความจริง